สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมเช่นเคยเนาะวันนี้นะครับมาแปลกหน่อยนะครับ อันนี้วันนี้ผมมาสอบถามพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับไปดูที่ดินนะครับ ที่ดินที่จะบ้านสั่งสร้างสร้างบ้านขายนะครับ วิธีการดูที่ดินว่าเราต้องดูอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีความรู้เรื่องที่ดินนะครับ ก็ช่วยกันไปดูเนาะว่าหนึ่งนะครับว่าต้องมีโฉนดนสสามนสสี่หรือพื้นที่จับจอง หรือพื้นที่ว่างเปล่านะครับว่าเราจะสามารถซื้อได้ไหมนะครับ แล้วราคาเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้เราจะมีโครงการก็คือเป็นการบ้านสั่งสร้างนะครับ แล้วก็บ้านสร้างบ้านขายนะครับเนาะนะครับ ก็จะมีจังหวัดสกลนครนะครับ ใกล้เคียงแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกใกล้เคียงนะครับผมอันนี้เนาะก็อย่างที่บอกครับมาสอบถามพี่ๆ เอฟ ซี ที่มีความรู้เรื่องนี้เนาะถ้ามีอะไรที่อยากจะแนะนำผมผมน้อมรับฟังนะครับว่าต้องไปดูอะไรบ้างนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับต่อใครที่มีความรู้นะครับที่มาแนะนำผมผมก็จะขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็น่าจะสร้างบ้านได้ประมาณเนื้อที่ตรงนี้นะครับ ที่เราไปดูแล้วก็เราได้ซื้อไว้นะครับ ก็อยู่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ถ้าบ้านหลังนี้สร้างนะครับ ก็มีบ้านชั้นเดียวที่อยู่ในเนื้อที่หนึ่งไร่ หรืออาจจะแบ่งครึ่งนะครับ ตามโครงการที่เราจะได้ ถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าการสร้างบ้านขึ้นมานะครับเนาะอันนี้นะนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะได้ชมเนาะเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูนะครับ เพราะก็มีการทำรั้วนะครับทำรั้วแล้วก็การถมดินเอาไว้นะครับเนาะก็จะได้มาขอความรู้กับพี่ๆนะครับอ่าอันนี้เป็นบ้านที่เราได้ทำมาให้พี่ๆนั้นได้ดูแล้วก็ได้ชมนะครับผมเนาะอ่ะดังนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อที่ดินนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำเลเนาะอาจจะคิดช้านิดนึงทำเลมันเหมาะกับการสร้างบ้านขายไหมเพราะว่ามันก็มีทั้งเหมาะแล้วก็ไม่เหมาะแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูพูดคำว่าพาไปดูดีกว่านะโอเคงั้นเราไปดูกันครับก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ที่ดินเนาะที่เราจะไปดูว่าอ่ามันสามารถสร้างบ้านได้ไหมแล้วก็สั่งสร้างบ้านให้กับลูกค้าได้ไหมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็พี่ๆท่านไหนนะครับที่มีความเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ให้ผมได้ฟังได้นะครับผม
ชาติไม่ได้
มีเสียงเด็กๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยเจียวจ้าวมากนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวใกล้พอไปถึงแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมเนาะนะครับผมใกล้ถึงแล้วนะครับผมแป๊บนึงก็นี่ก็มีหมู่บ้านนะครับ จะมีหมู่บ้าน จะอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านก็คือแถว
แล้ว
อ่าอำเภอเมืองสกลนครนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับเนาะ เพราะว่าอาจจะมีหลาย ๆ ที่นะครับตอนนี้คือ
ไปครับพี่ชาเลยไอ้เฮลงมา
พาไปดู หนึ่งที่ก่อนนะครับ เนาะ บางครั้งนะครับ ก็พี่ๆทำงานที่อยู่กรุงเทพหรือที่
ไม่ต้องห่วง
ต่างประเทศนะครับ อยากได้ที่ดินแถว
เดี๋ยวเราค่อยลงมาฆ่าปีศาจ
หมู่บ้านนี้ก็คือชี้เจาะจงมาเดี๋ยวผมจะเป็นคนหาให้นะครับ แล้วก็ ถ่ายลงถ่ายรูปแล้วก็ให้พี่ได้ดูนะครับเผื่อได้ที่แล้วก็คือให้เรานั้นได้สร้างบ้านด้วยก็ได้นะครับ แต่จริงๆจะเป็นบ้านสั่งสร้างนะครับ ผมเนาะขอเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมเนาะอ่ะเนี่ยฮะเห็นไหมครับที่เรามาคือใกล้จะถึงแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านบ้านเรือนของ ทุกคนนะครับเนาะก็จะมีทางคอนกรีตนะครับ ทางลาดยางเนาะ แต่ที่เราจะไปดูนี่จะเป็นทางทางดินลูกรังนะครับ แต่ยัง ทางยังไม่ถึงเนาะ
งานมัน
แต่คือในอนาคตถึงแน่นอนนะครับ
ไม่ได้
พูดง่ายๆคือที่ดินมีอนาคต
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวเราให้รถจอดก่อน
นะครับอันนี้นะ มีอนาคตนะครับผมเนาะอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผม ถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค นะเรามาถึงที่ดินของเราแล้วนะครับที่มาดู พื้นที่โดยรอบบริเวณนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างมีถนนทางเข้าไหม มีรั้วไหมมีเพื่อนบ้านไหมนะครับแล้วก็ มี ไฟฟ้าประปานะครับของหมู่บ้านไหมนะครับที่เราจะต้อง ดู นะครับผมเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมแผ่นกล้องไปให้ทุกคนได้ดูนะครับเนาะนะครับผม นี่ก็มีเจ้าตัวเล็กนะครับก็ค่อนข้างดื้อนะครับส่วนนี่นะครับหน้าที่ดิน นะครับ นี่เป็นถนน นะครับอันนี้ยังเป็นถนน ลูกรังอยู่นะครับเนาะก็อย่างที่บอกเป็นถนนลูกรังนะครับ มีไฟฟ้านะครับสายไฟฟ้าเสาไฟฟ้ามีนะครับประปาหมู่บ้านมี นะครับเนาะอ่าตรงนี้ อันนี้เพิ่งถมดินนะครับถมดินตรงนี้ก็มีเนื้อเนื้อที่ประมาณสักสามงานกว่าๆเนาะเกือบเกือบไร่นะครับผมก็จำตัวเลขไม่ได้ชัวร์นะครับว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ ก็คือกอไผ่ฝั่งนู้นนะครับ ยาวติดถนนมาจนถึง ตรงนี้นะครับแต่ถ้าสร้างบ้านก็คือได้มันสองหลังนะครับ ตรงนี้ได้สองหลังแบบหลัง ใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้เราเพิ่งถมเนาะแล้วก็มี อ่า รั้วรอบขอบชิดนะครับที่เราถมใหม่นะครับ มีคนพลุกพล่านไหมนะครับก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะอันนี้นะครับผมก็มีรถมอไซค์นะครับมอไซค์ก็คือชาวบ้านเราผ่านไปผ่านมานะครับไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะครับผมฝั่งนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะครับผม ข้างหลังก็มีเพื่อนบ้านเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับนี่ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับผมตรงนู้นมีเพื่อนบ้านนะครับผมเนาะอ่าที่ดินตรงนี้ นะครับ อันนี้อยู่จังหวัดสกลนครนะครับอำเภอเมือง อยู่ในเขตเทศบาลนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับก็ดู นะครับผมก็มี อ่า กอไผ่นะครับก็มีต้นไม้ใหญ่ก็ก็มีบ้างนะครับเป็นธรรมดาเนาะนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหน้าก็ยาวไปประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะครับผมถนนอยู่ตรงนู้นเนาะนะครับ จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูแต่ค่อนข้างที่จะเป็น ผืนผ้าอยู่นะครับผมตรงนี้เนาะ อ่าตรงนี้นะครับเห็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับมาก็ ทางผ่านไปผ่านมารับรองว่าในอนาคตมีอนาคตแน่นอนนะครับจะมีทางคอนกรีตมารอบบ้านแน่นอนนะครับผมอันนี้ นี้ก็มี เพื่อนบ้านนะครับ เขตรอบรั้วขอบชิดนะครับมีให้เนาะ อ่า เอ้ยอันนี้มาจากไหนเนี่ย นะครับผม ตรงนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้เราได้ถมแล้วก็คือถมดินนะครับจะเสมอกับอ่า ถนนเลยนะครับสังเกตดูนะครับรถอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่เนาะเห็นไหมฮะถมดินเสมอแต่พอเราจะสร้างนะครับเราก็จะถมดินขึ้นมาอีกตรงนี้นะครับในบริเวณนี้ นะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าเป็นไงบ้างครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับว่า มีอะไรที่จะแนะนำผมไหมหรือใครสนใจไหม นะครับแจ้งผมได้นะ <laughs> แจ้งผมได้นะครับก็อยู่ที่สกลนครนะครับใกล้เคียงนะครับอำเภอไหนหรือใครอยากจะให้ผมไปดูนะครับก็แจ้งผมมาได้แล้วก็อยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับเนาะก็แจ้งผมมาเพราะว่าผมก็จะไปถ่ายทำแล้วก็ไปดูนะครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับเราก็ค่อยพูดคุยกัน นะครับผมเนาะก็ ใครที่ต้องการ สร้างบ้านจะเป็นบ้านสั่งสร้างหรือสร้างผมก็จะสร้างบ้านขายนะครับอันนี้ นะฮะ ติดต่อผมมาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางบางคนก็คืออยากได้บ้านแต่ไม่มีที่ดินนะครับอันนี้ก็แจ้งผมมาไว้ก่อนติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับผมเนาะอ่าอันนี้เนาะ ผมแพนให้ดูเนาะ ถนนนะนี่คือถนนเป็นยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับแต่เป็นถนนรอบหมู่บ้าน นะครับตรงนี้นะ มีทาง ผ่านไปผ่านมาจะไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เป็นทางสัญจรไปมานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนบ้านครบน้ำไฟประปา นะครับตรงนี้เนาะโอเคนะครับ อยากดูตรงไหนอีกไหมครับผมเนาะเดี๋ยวผมค่อยๆเลาะดูเนาะ ว่ามีอะไรบ้างแต่ก็อันนี้จะถมขึ้นมาอีกเนาะถมขึ้นมาอีกเพื่อให้มันสูงกว่าถนนนะครับตอนนี้คือมันเท่ากับถนน นะครับอ่านี่ฮะรถเสียงรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็มีเพื่อนบ้านผ่านไปผ่านมาไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับอันนี้คือผมมองว่าในความเห็นส่วนตัวผมเนาะ ในความเห็นส่วนตัวผมนะ นะครับ ก็คือถือว่า ดีเลยแหละนะครับผมอ่าถือว่าดีเลยนะครับ ในเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ ความสะดวกสะดวกสบายนะครับอยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะ นะครับผมมีรถขยะผ่านด้วย อ่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนาะ นะครับผมนี่ ก็ คลิปนี้เนาะก็เท่านี้นะครับก็สำหรับใครจะแสดงความคิดเห็นแสดงความเห็นได้นะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า พี่ เอฟ ซี นั้นต้องการที่ในลักษณะแบบไหนและมันมี ส่วนไหนที่ผม ต้องหาเพิ่มให้มันอยู่ในที่ดินในพื้นพื้นนั้นนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ฝาก กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ